5 ข้อคิดให้คุณลงมือทำทันที ข้อ 1 มีผมหงอก ตีนกา เรี่ยวแรงของคุณบ่งบอกถึงอายุที่ไปข้างหน้า เพราะฉะนั้นอยากให้คุณโฟกัสที่ปัจจุบัน เริ่มต้นใหม่วันนี้ก็ไม่เป็นไรครับ ชีวิตของเราเนี่ยมันจะเริ่มต้นก็ต่อเมื่อเราตัดสินใจ เราทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงอายุใด เมื่อเราตัดสินใจที่จะเริ่มต้น ก็มีช่วงเวลาอย่างน้อย 50 ปีที่เราจะสร้างชีวิตไปข้างหน้า ข้อ 2 พ่อแม่ของเราป่วยบ่อยขึ้น เดินเหินไม่สะดวก บอกอะไรครับ ให้เราต้องรีบ เพราะว่าชีวิตของพ่อแม่ก็เดินไปข้างหน้า ชีวิตของเราก็เดินไปข้างหน้า จงทำปัจจุบันให้ดีที่สุด ทำทุกอย่างให้เป็นรูปธรรม และมีผลลัพธ์ เพื่อที่คุณจะได้ไม่เสียใจในการข้างหน้านะครับ ข้อ 3 มองเห็นลูกที่นั่งทำการบ้าน และขอของเล่นใหม่ คุณพ่อครับ ผมอยากจะให้คุณพ่อสอนการบ้าน คุณแม่คะ หนูอยากจะขอของเล่นใหม่ได้ไหม ทุกอย่างเชื่อว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่อยากจะวางแผนให้กับลูกจริงไหมครับ พ่อแม่ทุกคนก็อยากจะให้ลูกเนี่ยได้เรียนสูงที่สุด ได้มีงานดีๆทำ และที่สำคัญอยากให้ลูกมีชีวิตที่เติมเต็มมากที่สุด เท่าที่คุณจะทำได้จริงไหมครับ ข้อที่ 4 เวลาเป็นสิ่งเดียวที่ไม่เคยย้อนกลับ และมันก็ไปข้างหน้าเสมอ สิ่งที่คนรวยและคนจนทุกคนเนี่ยกลัวเสมอ ก็คือเวลาครับ เพราะฉะนั้นเวลาเนี่ยคนส่วนใหญ่กลัวในเรื่องการลงมือทำแต่ก็ติดว่าฉันยังไม่พร้อม แต่ถ้าเกิดว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิต คุณจะพร้อมเรื่องอะไรได้บ้าง ลองถามตัวเองนะครับ ข้อ 5 ทำวันนี้อาจจะผิดพลาดบ้าง แต่ก็ดีกว่าคุณต้องมานั่งเสียใจทีหลังว่า ฉันไม่ได้ทำอะไรในวันนั้น คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้กลัวล้มเหลวหรอกครับ แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยเสียดายต่างหากว่าเราเนี่ยน่าจะพูดอย่างนั้น น่าจะทำอย่างนี้ เช่น ถ้าเกิดว่าคุณรู้ว่าคุณทำอะไรบางอย่าง แล้วคุณได้เงินเยอะ คุณก็อาจจะบอกว่า ฉันน่าจะทำมันไปตั้งนานแล้ว อย่าให้ทุกเรื่องเนี่ยมันเป็นคำว่าน่าเสียดาย ผิดพลาดเนี่ยยังไม่เจ็บใจเท่ากับเสียดายที่ไม่ได้ทำแล้วก็ปล่อยให้มันผ่านเลยไปนะครับ และนี่คือ 5 ข้อคิดให้คุณลงมือทำทันที หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆทุกคนนะครับ Motivation Podcast สวัสดีครับ